เหมือนเสียงฝนเหรอ ไม่ใช่ฝนใช่ไหม
ใช่ฝนก็ไม่รู้
แต่แดดเปรี้ยงขนาดนี้นะ
หลังคาแตก
เนาะ ไม่น่าจะใช่เสียงฝนหรอก เนี่ยเราว่าฝนเออ
ฝนจริง พี่ ฝนก็ลูก แม่เปิดกระจกไว้น้อยๆหนึ่งอ่ะ
ถ้าไม่แรงไม่เป็นไร ถ้าแรงนี่ต้องต้องปิดอยู่แต่ถ้าถ้านิดๆหน่อยๆนี่ ถ้าเราไม่เปิดเยอะนะ
นิดเดียว
ถ้านิดๆหน่อยๆเพราะว่าอากาศมันร้อน ช่วงนี้เวลาจอดรถที่แดดต้องอย่างนี้แหละ ต้อง ต้องปิด เอ้ย เปิดหน่อยนึงเนาะ เพราะว่ามันร้อนเกิน เป๊บ ขอเซรั่มหน่อย เด็บ
ฝนตก
ฝนตก ฝนตก ฝนตก ลองสะบัดผมสิ สะบัดแรงๆเลย สะบัดปุ๊บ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  อันนี้แรงสุดแล้วใช่ไหม ลองสะบัดแบบแรงๆดูสิ นี่ทรงนี้ลองสะบัดดูดิ
อืมนี่
ว่ามันแบบรู้สึกมีวอลลุ่มขึ้นไหม ปลายมันแบบบางไหม ไม่บางเนาะ ไม่บางหรอกเนี่ยต้องไปดัดให้มันเป็นให้ได้ทรงประมาณเนี้ยมันจะสวยแนวทรงแบบนี้นะ
เนาะ ใช่
จะดูผมเป็นแบบพุ่มๆหน่อยไงดูดูเหมือนผมหนาเนาะ
ใช่แต่แค่นี้ดูแบบหนามากเลยอะ
ใช่ ถูกไหมยังดูเหมือนเยอะขึ้นเยอะเลยไง วันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงมันก็จะยุบตัว <laughs> เพราะเราไม่มีเคมีดัดล็อกไว้แป๊บเดียวมันก็ผมมันก็เริ่มตรงเริ่มยุบตัวลง
อืม ต้องไปหาร้านแบบ
อ่าดัดวอลลุ่ม
เนาะ
ใช่ พะเยาก็จะมีอยู่นะพี่ขวัญว่าในตัวในตัวเมืองวันตอนนั้นมีลูกค้ามาตัดจากพะเยาเขาบอก
แถวไหนอะคะ แถวไหน
ว่าเป็นร้านวอลลุ่มอ่ะที่พะเยาก็มีอยู่ร้านหนึ่งนะเขาบอกหรูๆหน่อยอะนะ
หน้ากรุงไทยนี่ก็มันมีหันร้านนะ หน้ากรุงไทยอะใกล้ปะ
ร้านที่หรูๆในพะเยาเราก็ไม่รู้ร้านไหน
ติดตลาดน่ะมันจะมีหันร้านหนึ่ง
ชื่ออะไรนะเขาบอกอยู่แต่ว่านานแล้วไงพี่ขวัญเลยจำไม่ได้ละว่าชื่อชื่อไอ้ร้านอะไรเขาบอกว่าเป็นถนัดแนวเนี่ยพวกดัดวอลลุ่มอยู่
อืม
ลองไปหาดู search ลอง search ดูเอ๊ะแต่ว่าถ้าเพจเพจผู้ติดตามยังไม่เยอะแต่ตอนนั้นเขาบอกอยู่พี่ขวัญดูอยู่แต่เหมือนเขาเพิ่งเริ่มทำเพจนะนะผู้ติดตามจะยังไม่เยอะมากแต่ว่าชื่อร้านอะไรนะ นึกไม่ออก
พรพรพรนี่ก็
เอ๊ะ ไม่แน่ใจแต่ว่าลูกค้าเขาไปดัดมาเขาบอกถ้าเป็นสายดัดวอลลุ่มอ่ะก็โอเคอยู่ไม่แพงมากอย่างนี้ไง
อืม
ไม่แพงมากแล้วก็ดัดสวยอยู่ถนัดเคมีดัดอยู่ ได้ไหมคะไหนพี่ขวัญดูซิ ดูซิดูซิ
เอียงเลยเอียง
นี่โอเค
อีกแล้ว
ใช่ตกนิดเดียวเอง นิดหน่อยเอง